จันเพ็ญยามเด่นอุราสำราญโอมาเป็นมงวันลอยกระทง บนไปว่าความทุกข์ให้เขาช่วยส่ง มาลอยกระทงที่ท่าน้ำพระโขนง จันเพ็ญยามเด่นอุราสำราญ โอมาเพ็ญมงไม่เคยหวั่นไหว ถ้าปีนี้ความรักกันไว้เป็นใจ สร้างบุญกันไว้ปีหน้าก็คงดีเอง ความร้อนรนในใจ ไหลไปกับสายทาน
จงเป็นพยานแม่ขอที่อธิษฐานขอให้เป็นคำสาบานจะรักน้องตราบจนตาย
มีงานบุญเรื่องตายไม่พูดได้ไหม
เรื่องเกิดได้ไหม ให้ลูกเราเป็นพยาน
พี่มาจ๊ะ คือ นาคมีอะไรจะบอกพี่นะจ๊ะ
ว่ามาสิ พี่ก็มีอะไรจะบอกเองเหมือนกัน
คือนาคท้องจ้ะพี่ อะ ทำไมพี่ทำหน้าอย่างนั้นล่ะคือ นาคท้องนะพี่พี่ไม่ดีใจเหรอ
พี่ต้องไปเป็นทหารนะ
พี่ต้องไปเป็นทหาร อะ นาคหมายความว่า พี่จะไปเมื่อไหร่แล้วนาคจะอยู่กับใครล่ะพี่แล้วใครจะดูแลลูก พี่ลองคิดดูอีกทีนะ ฉันน่ะก็ท้องโตแล้ว ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นมา ฉันจะทำยังไงล่ะพี่ พี่ไม่ไปไม่ได้หรือ
พี่จำเป็นนาค พี่เองก็ใช่ว่าอยากจะไปจากเองเสียเมื่อไหร่ นาคเองก็ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว คิดว่าพี่ไม่ห่วงอีกหรือ
ไม่ใช่จ้ะ นาแค่กังวลน่ะ คือนาเป็นห่วงพี่ พี่ต้องสัญญานะว่าพี่จะกลับมาอย่างปลอดภัย
พี่สัญญา พี่จะกลับมาดูแลนาคกับลูก พี่สัญญานาค
น้ำที่รอได้หรือยัง
อย่าเร่งโวยยังไม่เดือดยังไม่เดือด
แม่นาคร้องจะเป็นจะตาย
พัดไม่หยุดจนแขนจะหลุดไม่ต้องพูดรีบพัดพัด
ยายนึกทำไมยังไม่มา อยู่ไหนกันนะ
วันสงกรานต์สวยยายแก้มและงัวและน้ำต่างๆนี่สำคัญกว่าวันสงกรานต์นี่มันความเป็นความตาย
ทนไว้อดทนไว้ไม่นานยายจะมา
ไม่ไหวทนไม่ไหวเจ็บปวดทรมานเกินทน
ทนไว้อดทนไว้ไม่นานยายจะมา
ไหวละขอร้องนาคเจ็บท้องยายเท่านั้นช่วยเธอได้
มันเจ็บท้องมึงไปรอตัวทำไม
นาคเป็นเพื่อนฉันช่วยสงสาร
กูอยากกินข้าว
ก็ให้เธอ
ข้าวยังข้าว
อย่ารีรออย่ารีรออย่ารีบ
ไม่ต้องรีบร้อนแค่เจ็บท้องรออีกเดียวหนึ่งก็ได้
อาการที่ดูน่ากลัวรอนานอาจจะสาย
กูทำมาเยอะมันเรื่องเล็ก
ล้างมือเธอ
ร้องเสียโวยวาย
เอาไว้ไว้
เลยเต็มที่เอา เด็กเลยเต็มที่เอาแม่ ถ้าเนี่ยกูฟังของมันคงรอดยากเสียแล้วเป็น
ต้องช่วยเธอต้องช่วยเธอ
เป็น เป็นเลยเป็นเลยให้แรงแรง
อะไร
ไอ้นกแสกตัวไหนที่มันมาโวยวายบ้านไหนนกแสกมาเขาว่ามีคนตาย
ตายโหงกี่ลางร้ายจะทำยังไงดี
อีแม่อีปากเสีย
คงไม่น่ารอด
นกร้องขนลุกเรา ควรทำยังไง
เป็นดูอีกครั้งลองอีกครั้งมือจะต้องทำให้ได้
เป็นอีกทีสิ เป็นเขาอีกทีสิ
เป็นมาอีกครั้งลองอีกครั้ง
ใจของเรา
เอาแรงแรงต้องทำได้เอาเบ่งเลยเต็มที่เอา เบ่งเลยเต็มที่เอาแรง
เอาเบ่งเอาเอาให้สุดกำลังเบ่งเอาเบ่งเอาเอาเอาให้ดูอีกครั้งเบ่งเอาเบ่งเอาเอาเอาให้สุดกำลังเบ่งเอาเบ่งเอาเอาเอาให้ดูอีกครั้งเอา เอาลองดูให้มันสุดแรง
นาค นาค ชิบหายแล้ว อีนาคมันตายทั้งกลม
นาคพี่กลับมาแล้ว
อ้าวพี่มากกลับมาเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย แล้วพี่หายไปอยู่ไหนมาจ๊ะ
ข้ากลับมาได้หลายอาทิตย์แล้วสร้อย อยู่ที่บ้านกับเมียข้านั่นแหละ เออ ว่าแต่พักนี้เองหายหน้าหายตาไปนะ ไม่เห็นไปหานาคบ้างเลย
ฮะ พี่มากว่าไงนะจ๊ะ โอ้ยไอ้มาก เอ็งนี่ท่าจะบ้า ไปสงครามมาแล้วเพ้อเจ้อจริง เมียมืออะไรวะ นาคมันตายไปตั้งนานแล้ว
เอ้าป้า ปากนะนั่น ป้าน่ะเพ้อเจ้อข้าก็อยู่กับเมียข้าปกติสุขดี
แน่ยังจะมาพูดตลกอีก ข้าเพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้ว่าอีนาคมันตายไปแล้ว
ฉันไม่คุยกับป้าแล้ว นาครอกินข้าวอยู่ ข้ากลับบ้านแล้วนะสร้อย
เดี๋ยวพี่มากคุยกับสร้อยก่อน
ถ้าเองจะพูดเรื่องเดียวกับคนในตลาดแล้วนะ ข้าไม่ฟังหรอก
หักอกหักใจเสียเถิดพี่มากจ๋าสร้อยรู้ว่ามันยากที่จะทำใจ แต่นาคมันตายไปแล้วนะพี่
พวกเองนี่แปลก ข้าว่าข้าขึ้นบ้านดีกว่า
นาค เชื่อใจเสมอว่าเธอคือเพื่อนกันเจ็บช้ำเมื่อมาเห็นตามตาว่าเธอหลอกเธอคิดจะแยกเขาจากฉันไป เชื่อใจได้ไหมว่าฉันไม่เคยคิดแบบนั้นจงเชื่อฉันเถอะนะเห็นมาแล้วด้วยตาฉันไหนเธอถึงไม่กล้าพูดความจริงสิ่งใดๆที่เธอทำกับฉัน รู้ทั้งรู้เสมอว่าเขารักเธอเธอท ทำไมเธอรู้ รู้ทั้งรู้เสมอว่าไม่มีทางเปลี่ยนใจเขา คนอย่างฉันโกหกเข้าใจทุกอย่างไม่ต้องแก้แม้ฉันรักเขาเหมือนนานแสนนานที่สุดเธอก็ยอมรับ ก็ไม่เคยต้องการจะไปแย่งเขามาจากเธอ เธอยอมรับว่าเธอรักเขาพูดออกมาว่าเธอรักเขาสุดจะทานทนสุดจะชอบช้ำเพื่อเธอระยะโปรดเธอจงฟังฉันเธอ คงยินดีที่ในที่สุดฉันต้องตาย เธอ มันเลวร้ายเธอคงรอคอยจะแย่งเขา
ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นจริง
จงฟังเอาไว้ให้ดี แม้กายสลายเป็นเท่า ไม่อาจพรากเราสองของเจ้าต้องเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
นาคอย่า อย่านะ อย่าทำอะไรสร้อยนะ
พี่คงรักมันห่วงมันมากนักใช่ไหม น่าจะไม่ยอมให้ใครพรากพี่ไปอีกแล้ว
เหตุใดจึงเหี้ยมโหดเหมือนคนบ้าเที่ยวเข็นฆ่าคน
ที่สร้อยถูกฆ่าตายเพราะมันทำลายความรักของเรา
ไม่ใช่อย่างนั้นนานั้นยังเข้าใจผิดพี่และสร้อยต่างไม่เคยคิดเลย
เห็นอยู่ที่สวมกอดสร้อยห่างรักกัน ไม่ลืมและหรือ
นาคสร้อย
สัญญาของเราพี่ต้องกอดฉัน ตราบจนสิ้นใจ
พอเลยพอเสียที เมียพี่ตายไปแล้ว
พี่มา
เมียพี่ตายไปแล้ว
พี่มา
เมียพี่ตายไปแล้ว
ใหญ่ ถึงได้มีทีท่าหวาดกลัวหน้าอย่างนี้
อย่าตามมาอย่าเข้ามาเรื่องทุกอย่างน่ารู้ดีไม่ว่าเป็นใครต้องมีเมื่อนาเป็นดี
ถึง เป็นเช่นไรก็ตามแต่รัก ยังมั่นคง
ไม่มีวันเป็นไปได้รักระหว่างพี่และคนใครแล้วใครจะทนไว้จงอย่าตามมา จงปล่อยพี่ไป จงปล่อยพี่ไป
มาที่รักมาตามรักพี่ กลับบ้านเรา
นาคอย่าเข้ามาอย่าเดินเข้ามา พี่ดูแล
มาเถิดมาที่รักนี่เมียของพี่ อย่าได้ กลัว
นาคจงไปที่
ไม่คว้าหน้าดู
จะบอกเธออย่างไรว่าไม่อาจกลับคืนไปยังรักเธอเช่นเก่า แต่เธอได้ตายจากไป
เราทั้งสองรักกันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป เป็นหรือตายไม่อาจพรากจากกัน กลับมากอดฉันเหมือนวันที่พี่เอ่ยคำสัญญารอวันนี้ ให้พี่ทำตามสัจจา ในว่าพี่จะกอดฉัน จนตราบสิ้นลมหายใจ
ไม่ได้
อีน่าทำไมไม่ยอมเลิกรา เขา เพราะกูมีพระพวกกูมีพระมีพระมึงกล้าก็ลองเข้ามาพี่มาฉันต้องการพี่ พี่มาที่นี้ฉันไป
อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามายายช่วยฉันด้วยยาย
ดูสิผัวมึงมันกลัวมึงขนาดไหนอย่าหวาดกลัวฉันเลยกลับมาฉันไม่ทำร้าย มึงมันตัวจังไรสั่งความชิบหายให้คนทุกข์ร้อนไม่ต้องมารำร้องให้เกียรตินะร้องรอมึงมันตัวจังไรสั่งความวุ่นวายทุกวี่ทุกวันมึงมันเป็นตัวโชคร้าย สมน้ำหน้ามึง ที่วันนั้นมึงต้องเจ็บท้องจนต้องตายฟ้า คงเป็นใจให้วันนั้นพวกกูไปสาย สม น้ำหน้ามึงกลายเป็นผีหาตายทั้ง ลง มึง วัน วันตาย เกลียดมึงเหลือเกินตั้งแต่แรกมึงเข้ามาสะใจเหลือเกินที่มึงต้องตายกลายเป็น กลับมาเถิดนะอย่าทิ้งฉันไปได้โปรดหวนมา จงสงสารอย่าหนีหน้าขอความเมตตาจงเห็นใจหากไม่มีเธอจะไม่ยอมหยุดถึงสุดแสนไกล นับจากนี้จะไม่ยอมให้เราพรากกัน จะอยู่หนใด จะตามไปหา อย่าหนีฉันเลย
อีน่าหมดเวลาของมึงแล้ว วันนี้กูต้องเอามึงกับลูกไปกับกูให้ได้ มาเถอะมึง วันนี้หมดเวลาของมึงแล้ว
กูไม่ไป กูไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ พี่มาก พี่มากมาหาฉันเถอะจ้ะมาอยู่กับลูก อยู่กับนาคนาครักพี่นะจ๊ะพี่มาก
มึงน่ะมันตายไปแล้ว มึงจะให้ผัวมึงไปอยู่กับมึงได้ยังไง มึงเนี่ยยอมไปผุดไปเกิดเสียดีๆเถิด ไม่อย่างนั้นมึงจะต้องลงมาอยู่ในหม้อกู
กูบอกว่ากูไม่ไป
นาคเองยอมไปผุดไปเกิดเสียเถิด ถ้าเองไม่ยอม เองต้องลงไปอยู่ในหม้อนั่นนะ ทุกข์ทรมานไปตลอดกาล และพี่คงจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
พี่รู้ไหมจ๊ะพี่มาก ว่าฉันน่ะ เฝ้ารอคำสัญญาที่พี่ให้ไว้กับฉัน ว่าพี่จะกลับมาดูแลฉันกับลูก
พี่รู้นะพี่ไม่เคยคิดจะผิดสัญญาของเองเลย แต่เราอยู่คนละภพคนละชาติกันแล้วนะ ไปผุดไปเกิดเสียเถิดนะ ถ้าชาติหน้ามีจริง พี่ขอให้เราเกิดมาเคียงคู่กันอีก
พี่มาก
ถึงเวลา จากกันด้วยดี ถึงเวลา ปล่อยวางทุกอย่า ดังสายทานที่รินไหลไป ไม่มีทางกลับมาพบผ่าน เหลือแต่ความหลังให้เก็บอยู่ในหัวใจ เรื่องวันวาน ที่ทำร้ายใคร เรื่องใหญ่ๆที่ทำไม่ดี เคยทำผิดต่อใครมากมาย ไม่ได้อยากเป็นไปเช่นนี้ เธอรู้ไหมฉันทำด้วยเหตุอันใด แค่เพียงผู้หญิง คน ที่ใจมั่นคงด้วยรัก มีรักก็ห่วงก็กลัวเหมือนคนทั่วไป นี่คือเหตุผล ที่ฉันรั้งเธอเอาไว้ จะร้ายดีเพียงใด จำไว้เพราะฉันรักเธอ
กดปุ่มตัวแดง